สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส หน้า สามสิบสี่ และหน้า สามสิบห้า ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆครูผาค่ะ
ครูตุ๊กค่ะ
ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ กับวิชาพัฒนาอัจฉริยะคิวเอส
พัฒนาอัจฉริยะคิวเอส
ค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะ เปิดไปนี่หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ
อ่าหน้านี้นะคะ
อ่าเด็กๆนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยสำรวจในชุมชนของตัวเองค่ะ ว่ามียานพาหนะอะไรบ้าง เขาว่าไงคะคุณตุ๊ก
เขาบอกว่าโจทย์นะคะ เขาบอกว่าวาดภาพระบายสีพาหนะนะคะ ตามประเภทการคมนาคมที่กำหนดค่ะ เขาจะมีการยานพาหนะต่างๆกำหนดมาให้ค่ะ ให้เราวาดนะคะ
อ่า อ่ายานพาหนะในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่จะพาเรานะคะ เดินทางจากที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่งใช่ค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะคุณตุ๊กเพราะว่าถ้าถ้าสมัยก่อนโบราณคือเดิน
ใช่
โอ้โหข้ามจังหวัดนี่เป็นไงคะใช้เวลากี่วันคะ
ไกลนานมากค่ะใช่
เป็นเดือนนะคะ เดินข้ามจังหวัด แต่เดี๋ยวนี้คำว่ายานพาหนะคือสิ่งที่จะช่วยพาเราไปถึงที่หมายได้ไวขึ้นนะคะ ภายในวันหนึ่งหรือว่าบางทีแค่ครึ่งชั่วโมงเองใช่ไหมคะคุณตุ๊กอ่าเด็กๆมาดูกันค่ะ
ครึ่งชั่วโมงใช่ค่ะ
ภาพแรกนะคะ เขาบอกว่ายานพาหนะทางบกนะคะ
อ่า
ภาพที่สองยานพาหนะทางน้ำนะคะ ส่วนภาพที่สามยานพาหนะทางอากาศนะคะอ่าทางบกก็ได้แก่อะไรคะคุณตุ๊ก
ทางบกก็จะมีพวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จักรยาน
จักรยานนะคะ
ใช่
แล้วก็รถไฟก็ถือว่าเป็นการคมนาคมทางบกนะคะอ่าส่วนรถเมล์ใช่ไหมคุณตุ๊กอ่า
อ่า ใช่ใช่ ใช่ ได้รถเมล์รถแท็กซี่รถตุ๊กๆได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะคะ
ที่วิ่งอยู่บนท้องถนนอ่า
ใช่ค่ะ ถ้าสมัยก่อนก็จะใช้เกวียนนะ รุ่นโบราณโบราณนะคะพ่อปู่แม่ย่าเราแก่ๆเนี่ยเขาจะใช้เกวียนนะคะ ไปมีควายใส่เกวียนไป ต่อไปยานพาหนะทางน้ำค่ะคุณตุ๊ก
ก็เรือไงคะง่ายมากเลยที่แล่นอยู่ในน้ำอ่ามีเรือ
อ่ามีเรือแล้วก็มีแพนะคะ
อ่า
เด็กๆ ต่อไปยานพาหนะทางอากาศค่ะ
เครื่องบินค่ะ
อ่าเครื่องบินแล้วก็บอลลูนนะคะอ่าเขาได้ให้เด็กๆวาดภาพคราวนี้ชึ้งเด็กๆมาดูค่ะคุณครูวาดไว้ให้แล
อ่าเห็นไหมคะทางบกเห็นไหมคะทางบกอัน
้วอ่า ทางบกนะคะ เด็กๆก็วาดรถยนต์หรือจะวาดอะไรก็ได้คุณตุ๊ก
ใช่ที่เป็นพาหนะทางบก
ที่คุณตุ๊กพูดมาแล้วใช่ไหมคะ มีจักรยาน
ใช่ค่ะ มอเตอร์ไซ
อ่ารถเมล์รถไฟเอาตามจินตนาการของเด็กแต่ต้องเป็นยานพาหนะที่เดินทางโดยทางบกนะคะ
ค์ เมล์รถ อ่าได้หมด ใช่ค่ะ
ต่อไปทางน้ำค่ะคุณตุ๊กยานพาหนะทางน้ำ
อ่าเรือค่ะเรือที่เด็กๆจะรู้จักอยู่ทุกคนอยู่แล้ว
เรือ ใช่แต่แพสมัยนี้ไม่ค่อยมีใช้แล้วนะคุณตุ๊กเนาะส่วนใหญ่จะไปที่เมืองกาญนะเนาะที่เขาไปเที่ยวต่อไปยานพาหนะทางอากาศค่ะคุณตุ๊ก
หายากค่ะ ใช่ ค่ะ อ่าเครื่องบินค่ะเครื่องบินเห็นไหมคะ
เครื่องบินนะคะบอลลูนนะคะ เด็กๆก็ลองไปหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มใน Google ก็ได้ค่ะ ถ้าเด็กๆไม่อยากวาดเหมือนคุณครูนะคะ
อ่า
เด็กๆไป search ใน Google ดูนะคะว่าเราจะวาดอะไรดี แต่ต้องให้ตรงบกก็คือบก
ใช่
น้ำก็คือน้ำอากาศก็คืออากาศนะคะ
ตรงกับที่เขากำหนดมาให้ไม่ใช่ว่าทางบกนักเรียนไปวาดเครื่องบิน
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ผิดนะคะอย่างนั้นนะผิดนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็วาดเสร็จแล้วก็ ระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการเลยนะคะ
ใช่ค่ะเด็กๆระบายสีได้เลยตามจินตนาการของเด็กๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ
อ่าใช่
เด็กๆมาดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ
อ่าหน้าที่สามสิบห้านะคะครูผา
หน้าสามสามสิบห้านะคะอ่าเขาบอกว่าไฟจราจรอ่าเขาบอกว่าระบายสีภาพตามแบบด้านซ้ายให้สมบูรณ์
อ่า อ่า
เด็กๆก็ดูนะคะก็จะให้วงกลมมาหมดเลยใช่ไหมคะคุณตุ๊ก
ใช่ค่ะ
ให้สีอะไรมามั่งคะ
มีสีดำ สีแดง สีเหลือง สีเขียวค่ะ
อ่าแล้วเวลาที่เราจะระบายสีนะคะเราต้องทำไงคะคุณตุ๊ก
อ่าเด็กๆสังเกตดีๆนะคะ เขาไม่ได้ให้ระบายตามแบบนะคะ เขาให้ระบายต่อเติมให้สมบูรณ์เป็นไฟจราจรนะคะ
อ่าถ้างั้นเวลาเราจะนับเราจะนับจากทางด้านหน้าถูกไหมคะคุณตุ๊ก
อ่า ค่ะ
สามช่องถูกไหมคะหนึ่งสองสามด้านหลังเราจะเว้นก็ต้องเว้น
ค่ะ หนึ่งสองสามอ่า
สองสามเหมือนกันแล้วก็เราก็จะมาระบายตรงนี้ใช่ไหมคะคุณตุ๊ก
ใช่ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจากด้านซ้าย เราก็ต้องนับด้านซ้าย นี่เริ่มจากด้านขวา เราก็ต้องนับจากด้านหลังออกมา
อ่าคราวนี้ดูนะคะ สามช่องแรกเป็นสีอะไรคะคุณตุ๊ก
สีดำค่ะ
อ่าเราสามช่องนี้ก็ต้องเป็นสีอะไรเหมือนกันคะ
สีดำค่ะอ่า
สีดำใช่ไหมคะ อ้าวต่อไปมาดูค่ะลองนับจากข้างหลังนะคะก็จะได้ไม่งง
อ่า
สองช่องแรกจะว่างใช่ไหมคะสองช่องถัดมาจะเป็นสีอะไรคะคุณตุ๊ก
ใช่ค่ะ อ่า ต้องเป็นสีดำค่ะ
สีดำค่ะ
เพราะเริ่มที่สีดำ
แล้วสองช่องติดกันล่ะคะ
ต้องเป็นสีแดงค่ะ
สีแดงใช่ไหมคะอ่าดูนะคะจะเป็นแถบดำเนี่ยอ่ามาดูแถบนี้บ้างค่ะเหมือนกันเว้นสองช่องหลังปุ๊บสองช่องนี้ก็ต้องเป็นสีอะไรคะคุณตุ๊กสีดำค่ะและสองช่องตัวที่ติดกับสีเหลืองก็จะเป็นอะไรคะ
อ่า สีดำค่ะ อ่าต้องเป็นสีเหลืองค่ะ
อ่าสีเหลืองต่อไปค่ะมาดูเหลืองเสร็จแล้วนะคะไปเขียวค่ะคุณตุ๊กสองช่องหลังเว้นใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ใช่ค่ะ
สองช่องนี้ก็ต้องเป็นสีอะไรคะคุณตุ๊ก
สีดำค่ะ
สองช่องติดกับสีเขียวก็ต้องเป็น
สีเขียวค่ะ
อ่าเขียวได้แล้วนะต่อไปมาดูค่ะช่องสุดท้ายค่ะเว้นหนึ่งสองสามเด็กๆก็ต้องเว้นทำไมคะ
อ่า สามค่ะ
สามเหมือนกันแล้วก็ใช้สีอะไรคะคุณตุ๊ก
สีดำเลยค่ะอ่า
อ่า เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงคะคุณตุ๊กขอดูภาพที่สำเร็จหน่อยค่ะ
อ่า เป็นแบบนี้เลยนะคะนี่
อ่า เด็กๆดูไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ มันจะเป็นกรอบสีดำไฟ
มันจะเป็นกรอบสีดำก่อนแล้วก็มีไฟแดง
อ่า ไฟเหลืองและไฟเขียว
ไฟเหลืองและไฟเขียวนะคะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เขาอ่านนะคะ
อ่าเห็นไหมคะ ใช่
เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ถ้าระบายตามแบบก็เลยเริ่มที่สีดำก่อนจะผิดจะไม่ใช่ไฟจราจรที่สมบูรณ์แบบนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปให้จบนะเด็ก ถ้าเด็กๆไม่ดูคลิปจบเด็กๆจะอาจจะผิดได้
คุณครูมั่นใจว่าถ้าคลิปนี้ถ้าเด็กๆดูไม่จบผิดแน่นอนค่ะ
อ่า
นะคะอย่าลืมดูนะคะอ่ะถ้าทำเสร็จแล้วต้องทำไงคะคุณตุ๊ก
ถ่ายรูปส่งมาให้ครูตุ๊กและครูผาดูด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเด็กๆทำถูกไหมนะคะ
อ่าถ้างั้นวันนี้ครูผากับครูตุ๊กขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันครั้งหน้าค่ะพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส ครูผากับครูตุ๊กจะไปสอนอะไรนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ